ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องซีซีดงแคนอ่ะหลังจากที่ห่างหายกันไปนานมากเนี่ยก็คือลงคลิปแบบหลกโหลนมากๆเลยลงไปปีนถ้ำนาคามาใช่ไหมทุกคนถ้ามีใครเห็นก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะ หรือคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะคะเนี่ย คือแอนอะไปแล้วแบบว่าโทรศัพท์แอนอะ มันไมค์มันพังแล้วแอนก็เลยแบบว่า ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย ผ่านมาเนี่ยจะเดือนหนึ่งแล้วไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย เพราะว่าไมค์มันใช้ไม่ได้นะคะจนเราได้ไมค์ใหม่มานะคะ เราก็เลยซื้อไมค์มาก็เลยแบบว่าเออโอเค เราก็เลยลองทำคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ถือว่าเป็นคลิปแรกที่สมบูรณ์ของปีใหม่นี้ปี 65 นะคะ ทุกคนก็สวัสดีปีใหม่นะคะ อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ก็สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ติดตามน้องตลอดไปนะคะ แล้วก็อยากให้น้องรีวิวอะไรก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ น้องก็จะตามใจทุกคนนะคะ ต่อให้น้องหน้าแหกน้องก็ยอม <laughs> ทุกคนจะได้รู้นะคะว่ามันแหกจริงๆนะคะ อ่ะตัวนี้นะคะหลังจากที่แอนไปปีนถ้ำนาคามาใช่ปะแล้วแบบว่าไปเจอแดดเจอมลภาวะอะไรต่างๆ ก็คือหน้าคล้ำหนักมากทุกคนแล้วสิวขึ้นเต็มมาก เดี๋ยวจะเอา รูปให้ดูนี่หน้าคือหนักแบบนี้เลย อ่ะแล้วคนอย่าง Sakaw ที่แบบว่าไม่เคยเป็นสิวเลยทำยังไงนะคะ เราก็ไปหาครีมหาอะไรแบบ หนักมากนะคะ เราก็เลยแบบไปเจอตัวหนึ่งมาที่แบบยูทูบเบอร์หลายท่าน รีวิวเยอะมากนะคะ แล้วก็ไปเจอใน TikTok นะคะ คือน้องคนนึงคือแบบหน้าสิวขึ้นแบบสิวเต็มหน้าเลยอะแล้วเขาใช้แต่เขาใช้แบบเป็นหลอดนะแอนก็เลยแบบเฮ้ยหรือลองดีวะเออลองก็ไม่เสียหายนะเราจะได้มาบอกต่อว่า ถ้าดีจริงเราก็บอกต่อ ถ้าไม่ดีจริงเราก็บอกต่อนะคะ ว่าอันนี้ดีก็ดีอันไหนไม่ดีเราก็ต้องบอกว่าไม่ดี เพราะว่าเรารีวิวแบบไม่ได้จ้างนะคะ โอเค ตัวที่พูดถึงนะตอนนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเทมนี่เห็นไหมอันนี้คือหลักฐานก็คือใช้จริง ๆนะคะ ผ่านไป 1 เดือน1ซองอันใช้ได้ 1 อาทิตย์ค่ะ ตัวนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้ก็คือ skinsista นะคะ V Acne ค่ะ ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้มันจะมีตัว V นะทุกคนอ่ะ V Acne นะคะ เมื่อวานก็แนะนำเพื่อนที่อยู่ในติ๊กติ๊กเอ้ยไม่ใช่ TikTok อยู่ในYouTube นี่แหละ เห็นทักเข้ามาถามเรื่อง เซรั่ม แอนก็เลยแนะนำตัวนี้ไปเพราะว่าอยากหน้ากระจ่างใสแอนก็เลยแนะนำตัวนี้ไปเพราะว่าแอนใช้แล้วมันเห็นผลนะคะ ชอบแล้วราคาไม่แพงด้วย ราคา 49 บาทค่ะ ซื้อได้ที่เซเว่นมันหาซื้อง่ายด้วยไม่มีค่าส่งนะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขาดียังไงก็คือ ข้อพิเศษของเขานะคะ ตัวนี้ก็คือเขาจะช่วยสิวอักเสบ สิวที่แบบติดสารสเตียรอยด์แล้วก็ สิวผดควบคุมความมันแล้วก็รอยดำรอยแดงจากสิวนะคะ ก็คือแบบควบคุมเลยนะคะ ครอบคลุมเลย แล้วก็เขามีกันแดดในตัวด้วย ที่ชอบก็คือมันมีกันแดดในตัวด้วยแล้วเวลาทากลิ่นมันจะไม่หอมนะ มันจะไม่เหมือนครีมอื่นๆที่แบบไม่ได้ใส่น้ำหอมอ่ะ มันจะเป็นกลิ่นครีมเหมือนกลิ่นยากลิ่นทายาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วในนี้เขาจะมีวิตามิน B3 แล้วก็ใบมิ้นป่านะคะ ช่วยทำให้สิวที่เกิดขึ้นมายุบได้เร็วขึ้น แล้วก็ช่วยให้ผิวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็รอยดำจากสิวนะคะ ก็จะจางลงได้เร็วมากนะคะ แต่ว่าของแอนก็ยังเหลืออยู่ทุกคนดูดิ เนี่ยมันจางลงได้ขนาดนี้แอนดีใจมากแล้วทุกคนคิดดู ถ้าใครที่ติดตามแอนอะจะรู้ว่าแอนจะมีปัญหาสิวที่คางตลอด ใช้อันไหนสิวที่คางก็ไม่หายทุกคนดู ทุกคนดูจ้ารอยที่คางไม่มีแล้ว แล้วทุกคนดูอันนี้คือกล้องสด iPhone ที่หลายๆคนอาจจะแบบหน้าดีก็ยังตาย แต่นี่ไม่ตายค่ะ รอดค่ะ ทุกคนดูสิคะกล้องสด iPhone ค่ะ แต่ว่าเราก็เป็นคนผิวดีอะเนาะ <laughs> พอแล้วนะคะ โอเคนะคะ เข้าเรื่องของเรานะคะ ก็คือตัวนี้เขาบอกว่าสิวจะหายภายใน 28 วัน อันนี้โปะค่ะ โปะยังไงอะโปะยังไง โปะก็คือว่าแอนใช้ 3 วันสิวยุบค่ะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าเนี่ยของแอนอะตรงเนี้ยมันแพ้แมสใช่ไหม แล้วมันเป็นสิวเรื้อรัง เรื้อรังแบบเรื้อรังอะคือแบบอันนี้หายแล้วก็มาขึ้น ใครที่เคยเป็นแบบนี้ก็คือสิวตรงนี้หาย แล้วมันก็จะมาขึ้นข้างๆ แล้วมันก็จะขึ้นอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ วนลูปอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันก็ไม่หาย แล้วแบบเราก็เป็นแบบมือดีไง พอเป็นสิวแล้วก็แกะแกะแกะไง คนมือดี อย่าหาทำนะคะทุกคน พอแกะแล้วมันก็จะเป็นรอยดำแบบนี้นะคะ อ่ะ เราก็เลยมาใช้ตัวนี้ แต่ตอนแรกอะแอนซื้อมาแอนก็มาลองแบบแปะๆก่อน ก็คือกลัวแพ้ อ่ะ เพราะว่าเราเป็นคนแพ้ง่าย กลัวแพ้แล้วหนึ่งแหละ แล้วก็กลัวแบบถ้ามันแพ้ไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้ มันเอาคืนแบบกลับมายากไง เราก็ต้องแบบระวัง ก็เลยเอามาแต้มๆสิว3วัน สิวยุบค่ะ ยุบจริงๆ เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย มันก็น่าลองทาทั้งหน้านะ อารมณ์ประมาณนี้ เราก็เลยแบบว่า ทา ไม่เยอะมากอะทาแบบเบาๆ บางๆ ตื่นเช้ามาคือรู้สึกว่าหน้าฟูแก ฉันก็เลยแบบ เฮ้ยมันได้ว่ะ มันได้ ก็เลยแบบเดี๋ยวลองสักซองนึงให้มันหมดนะ แล้วก็เลยลองทาเช้าเย็นเช้าเย็นแก คือความเปลี่ยนแปลงคือแบบดีมากปังมากนะคะ เขาไม่ได้จ้าง เขาไม่ได้จ้างนะคะ แต่ว่ารีวิวเหมือนกับเขาจ้างเลย คือมันดีอะนะ ก็คือใครที่เป็นสิวเรื้อรังอะแอนอยากให้ไปลองใช้ดูค่ะ แบบไม่ต้องไปจ่ายเงินแพงๆอะแค่49 บาทอะมันเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วมันไม่มีน้ำหอม ใครที่แพ้น้ำหอมนะคะ ก็คือควรลองค่ะ แล้วก็เลยซองที่1ผ่านไป เราก็เลยซื้อมาซองที่2อ่ะซองที่2หมดผ่านไป เราก็เลยมีซองที่3มาอ่ะคิดดูคนอย่างแอนอะถ้าไม่ดีจริงแอนจะไม่ซื้อซ้ำ ตัวเนี้ยนะคะ แล้วก็มาซองที่4นะคะสำหรับแอนนะแอนใช้เช้าเย็นใช่ป่ะ1ซองจะใช้ได้1สัปดาห์นะคะ เดี๋ยวเราจะมา เอาเนื้อให้ดูค่ะเนื้อครีมนะคะ นี่ทุกคนดู เนื้อครีมจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยเห็นไหม เป็นแบบนี้เลยนะคะเนื้อครีมเขาก็จะมี ไม่มีกลิ่นค่ะ น้องจะเป็นแบบ อันนี้เลย กลิ่นเหมือนยากลิ่นแบบ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนยาที่เราทาพวกแก้รอยแผลเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยน้องก็จะเป็นแบบเนียนๆ อันนี้คือแอนทาแป้ง ฝุ่นทับนะคะ หน้าไม่ได้ทาอะไรค่ะ คือทาครีมตัวนี้แล้วก็ทาแป้งฝุ่น แล้วก็ เขียนคิ้วทาปากแค่นั้นค่ะ แต่หน้าดีมาก คือไม่ต้องทาอะไรเลย เนี่ยเห็นไหม แล้วน้องก็จะซึมเร็วมากเห็นไหมซึมแหละ นะคะ แล้วหน้าชุ่มชื่นไม่แห้งกร้านนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าหน้าใสแล้วสิวหายนะคะ คนที่เป็นสิวที่แบบไปติดสารสเตียรอยด์มาลองค่ะ ต้องลอง แต่ว่า ข้อแนะนำควรที่จะพักหน้าก่อนนะของแอนอะแอนคิดว่าคนที่ติดสารสเตียรอยด์มาหนักๆอะพักหน้าก่อนน่าจะดีกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเราแบบมาใช้เลยอะมันอาจจะแบบว่าดันสิวมันอาจจะออกมาหนักแล้วทุกคนอาจจะตกใจ เพราะฉะนั้นก็ให้พักหน้าก่อนสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยมาเริ่มใช้จะดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะ พอตัวนี้ผ่านไป4ซองด้วยความที่มันดี เราก็เลยไปซื้ออีกซองหนึ่งมา แต่ว่าตัวนี้จะเป็นวิตามินซีค่ะ วิตามินซีตัวนี้นะคะเขาเขียนไว้ว่าเขาจะช่วยลดรอยจุดด่างดำรอยสิว ผิวกระจ่างใส แล้วก็กระตุ้นให้คอลลาเจนที่ผิวของเราออกมาใช้งาน เพราะว่าอย่างถ้าเราอายุเยอะขึ้นอย่างแอนเนี่ยอายุมากขึ้นนะคะ ก็ผิวเรามันจะผลิตคอลลาเจนได้น้อยลง มันก็จะทำให้แบบ เหี่ยวย่นแล้วก็มันจะแบบมันโทรมอะถ้าเรานอนน้อยหรือทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้มันก็จะช่วยได้นะคะ ก็เลยลองซื้อมานะคะ ใช้ได้1ซองนะคะ ก็สำหรับแอน ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับแอนอะแอนเป็นคนที่หน้าแบบสว่างอยู่แล้วอะคนเป็นคนที่ตัวขาว แล้วก็เลยแบบว่าไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ แต่ว่าถามว่าใช้ตัวนี้กับตัวนี้อันไหนที่แบบชอบมากกว่ากันแอนชอบตัวนี้ เพราะว่ามันจะครบแบบครบเลยอะทั้งแบบรอยสิวรอยด่างดำคนเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบว่ามีกันแดดในตัวด้วยอะไรก็จะตัวนี้ที่ชอบมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้าจะเน้นเรื่องรอยจริงๆอะรอยสิวอะอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะลดได้เร็วกว่าค่ะจากที่สังเกตแล้วหน้าใสขึ้นมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบผิวหน้าเราอ่ะมันเหมาะกับอันไหน เราก็เลือกใช้อันนั้นค่ะ อย่างของแอนมันมีสิวเรื้อรังแอนก็ใช้ตัวนี้ด้วยก็จะตอบโจทย์มากกว่า ต้องไม่ต้องซื้อซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าใครที่มีรอยสิวรอยด่างดำก็ใช้วิตามินซีค่ะ หรืออยากหน้ากระจ่างใสขึ้นหน้าใสขึ้นอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้นะคะ สีเหลือง สีส้มอ่อน นะคะ คนเป็นสิวอีกรอบนึงนะ คนเป็นสิวใช้สีส้ม สีส้มตัว V นะคะ ใครที่แบบอยากหน้ากระจ่างใสใช้ตัว C นะคะ วิตามิน C นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ สีเขียวแอนซื้อมาแล้ว แล้วแอนก็ใช้หมดไปซองนึงแล้ว เอาซองไปไว้ไหนไม่รู้หาไม่เจอนะคะ แล้วก็น่าจะทิ้งไปแล้วนะคะ ตัวนั้นก็ดีค่ะแอนชอบนะคะแอนน่าจะซื้อตัวนี้มาใช้ตอนเช้ากับตอนเย็น แล้วก็ทาสีเขียวทับอีกรอบหนึ่งสีเขียวเนี่ยเขาจะทำให้แบบผิวหน้าเราแบบชุ่มชื่น แล้วก็เหมาะกับคนที่รูขุมขนกว้าง ใครที่แบบรูขุมขนกว้าง ยิ่งอายุเพิ่มขึ้นหรือใครที่ชอบอาบน้ำอุ่นนะคะ เนี่ยรูขุมขนมันจะกว้างมาก เพราะฉะนั้น ใช้สีเขียวช่วยได้เยอะค่ะ อันนี้ของแอนมันจะตอบโจทย์ 2 อันก็คือผิวของแอนนะก็คือสีเขียวกับสีส้มเข้มนะคะ เพราะฉะนั้นผิวเรานะคะเหมาะกับตัวไหนก็ไปใช้ตัวนั้นค่ะเนาะโอเค ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะคะ249 บาทแล้วหน้าเราดีด้วยนะคะ ส่วนหลายๆคนนะคะถามมาเยอะมากเลยว่า แล้วใช้อะไรล้างหน้าสำหรับแอนนะคะแอนใช้สบู่ตัวนี้ค่ะ สบู่กูว่านี่นะคะ ก็คือใช้แบบเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ ก็คือล้างตอนเช้าก็คือ2รอบ คือล้างหน้าปกตินี่แหละล้างแล้วก็ล้างน้ำออกแล้วก็ล้างอีกรอบหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้ได้นานมากนะคะ อันนี้ราคา 159 บาทนะคะ ตอนนี้มีโปรนะคะ2ก้อน300ส่งฟรีนะ อันนี้นะคะใช้ดีแบบดีจริง ๆนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปหน้าแล้วกันนะตัวเนี้ยเนี่ยอันนี้จะมารีวิวคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีคนอยากดูนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะฝากติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย